อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้ รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
สวัสดีครับ ผมเก่งเกษตรซิ่งนะครับ ในเครือ SCB รุ่งเรืองครับ ภายใต้การบริหารงานของคุณนครบำรุงไทยครับผม ครับ มีลูกค้าหลายๆท่านนะฮะ ก็เข้ามาทักทายและสอบถามสินค้านะครับ ซึ่ง เครื่องมือการเกษตรทุกตัวนะครับที่ผมมีนะครับ มีสินค้าใหม่ และมีสินค้าที่เป็นรุ่นเก่า แต่เป็นสินค้าใหม่เหมือนกันนะฮะ ก็ดูแลกันในช่วงที่ว่าการทำงานทุกอย่างผมต้องมีรับประกันนะฮะ ผมจะไม่มีสินค้าที่เป็นมือสอง นะครับ เมื่อมาจำหน่าย เพราะว่า มีผลต่อการทำงานระยะสั้นนะครับ เกิดมีการ เสียหายจากสินค้าที่มีอายุการใช้งานมานานนะครับ ต้องมีการซ่อมบำรุง ก็เลยไม่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรจะต้องมาเหนื่อยซ้ำซ้อนนะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะนำมาลงนะ ยังไงตอนนี้นะครับ มีสินค้าที่เป็นริปเปอร์นะครับ เพราะเดี๋ยวโรงงานน้ำตาลก็คงจะ มีการดำเนินการเปิดแล้ว ส่วนสินค้า ที่เป็นขุดมันตอนนี้ก็เร่งขุดกันอยู่นะครับเพื่อได้ผลผลิตนี้ มาแปรสภาพเป็นรายรับ <laughs> เป็นเงินทองทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ยินดีดูแลนะครับผมมาติดต่อได้นะครับ ผมสตาร์ทสินค้าที่เป็น เครื่องขุดมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ ที่เป็น ของใหม่นะครับ แต่เป็นรุ่นเก่านะครับ สตาร์ทกันอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับผมถ้าท่านสนใจติดต่อได้นะครับจาก SCB รุ่งเรือง และมีริปเปอร์หรือจะเป็น ยกร่องนะครับในส่วนของ การดูแลเรื่องผลผลิตในเรื่องของทั้งอ้อยและมัน นะครับและผานซอยนะครับก็จะขายดีนะครับ ในส่วนของสวนยูคานะครับ สนใจสินค้าประเภทไหนนะโปรดกรุณาติดต่อมาได้เลยนะครับจาก SCB รุ่งเรืองครับผมกับวันนี้ผมเก่งเกษตรซิ่งเข้ามาทักทายนะครับ แล้วก็ขออนุญาตลาก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ